และวิธีคิด ด้วยนะคะคิดบวกนะคิดยังไงให้ คน ที่เราจะไปทำงานด้วยก็คือผู้บริหารครูแล้วก็นักเรียน เขาได้แสดงถึง being คือความรู้สึกของเขาตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา
ที่ท่านศึกษานิเทศได้มาเยี่ยมโรงเรียนหรือมานิเทศติดตามงาน หาข้อมูล เชิงลึก กับเด็กกับคุณครู โดยท่านจะฟัง ข้อมูลจากเด็กและจากครู ท่านจะเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นะครับ มีความ มุ่งมั่นตั้งใจ และรับฟังความคิดเห็น อีกบทบาทหนึ่งที่ท่านทำเป็นประจำก็คือการเป็นวิทยากร ในการอบรมให้ความรู้กับคุณครู ซึ่งท่านก็จะมีกระบวนการที่ เขาเรียกว่า สามารถสร้าง ความน่าสนใจ ไม่น่าเบื่อให้กับผู้เข้ารับการอบรม จะมีกระบวนการมีส่วนร่วม ให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีส่วนร่วม ทั้งแสดงออก ทั้งแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยท่านจะเป็นผู้ฟังที่ดี
ท่านเป็นศึกษานิเทศที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการจัดการศึกษาปฐมวัย ทุกครั้งที่ท่านมานิเทศเรา ท่านจะทักทายด้วยความเป็นกันเอง มีการสัมผัส โอบกอด จับมือ ถามสารทุกข์สุขดิบ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ทำให้อบอุ่นใจ ซึ่งส่งต่อไปยังเด็กตัวน้อยๆของครูก้อย ด้วยการส่งยิ้ม ทักทาย โอบกอด ลูบหัว พูดยกย่องชมเชยให้กำลังใจ และชื่นชมบุตรหลานต่อหน้าผู้ปกครอง เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ซึ่งกันและกัน
สามสี่ สอนอเชียงใหม่